Mari-P Channel
ยมทูตสีเทากับเจ้าสาวสีชมพูตอนที่10ยมทูตกลายเป็นเทพารักษ์ด้านมินโตะ รายงานข่าววันนี้มีการพบศพพระเอกชื่อดังเจมส์ดลชัยเกิดอาการไหลตายอยู่ในคอนโดหรูย่านปทุมวันแพทย์วินิจฉัยว่าน่าจะเกิดจากการดื่มสุราที่เกินขนาดบวกกับพักผ่อนน้อย เสียงการรายงานข่าวจากโทรทัศน์ทำให้ฉันตกใจเพราะคนนี้เราเพิ่งจะเจอกันเมื่อคืนเองปิงปองเองยังเดินมาดูข้างฉันเลยอ่ะเรามองหน้ากันในทันที ตายแล้วเหรอตายได้ยังไงอ่ะเมื่อวานยังดูดีอยู่เลยนะ คนเนี้ยฉันเพิ่งเจอที่ร้านเมื่อคืนนะในกลุ่มเดียวกับคุณบีมฉันจำรอยสักบนแขนเขาได้อะฉันพูดขึ้นมาก่อนจะหันไปมองหน้าคุณวินที่หันมามองหน้าฉันเช่นกัน งานเธอได้เรื่องว่ายังไงบ้าง คุณวินถามฉันขึ้นมา แต่ก็มีจอมเสลอตอบแทนเหมือนเดิม ก็ดีครับเขาจีบเก่งดีเอาสมินเขินจนบิดไปเลยสุภาพบุรุษไม่แตะเนื้อต้องตัวเกินจำเป็นด้วยนะเขาเป็นคนทำให้คุณพระพายฆ่าตัวตายจริงหรือครับ คำถามของปิงปองนั้นทำให้คนหน้านิ่งๆเงยหน้าขึ้นมามอง มองหน้าฉันสิ บอกฉันที ว่าฉันเป็นนักฆ่าได้ไหม แต่ฉันเนี่ยฆ่าคนมาเป็นร้อยแล้วนะ ฉันฆ่าได้อย่างเลือดเย็น คุณเชื่อไหม อย่าตัดสินคนที่ภายนอกและห้าม หลงรักเป้าหมายเด็ดขาด คุณวินหันมามองหน้าฉัน สายตาดุทำเอาฉันสะดุ้งเลยอะไรฉันไม่ได้ตกหลุมรักเป้าหมายนะ แต่เมื่อวานเขาไม่ได้บังคับอะไรฉันเลยคุยสนุกฟังเรื่องของฉันมากกว่าที่จะเล่าเรื่องของตัวเอง มันคือจิตวิทยาไงคนเราจะดูว่าคู่สนทนาเป็นคนยังไงจากการฟัง อย่าจิตอ่อน มันกำลังสืบเธอจากเรื่องที่เธอเล่าแค่นี้ดูไม่ออกเหรอ คนที่พูดตะคอกใส่หน้าฉันทุกคำไปโกรธอะไรมา แล้วคุณรู้ได้ยังไง ก็เพราะว่าคุณวินชอบทำยังไงล่ะครับ คุณตุลเอ่ยขึ้นมาทำเอาคนที่กำลังโมโหเปลี่ยนสีหน้า อ๋อผีเห็นผีแล้วสินะ เมื่อวานเขาบอกฉันว่าฉันคล้ายคนรักเก่าเป็นผู้หญิงที่เหมือนดั่งสายลมคาดเดายากและไม่ยึดติดกับอะไร มีความคิดเป็นของตัวเองไม่อยากทำอะไรก็ไม่ทำเขายังรักคนรักเก่าของเขาอยู่น้ำตาไหลด้วยนะตอนที่พูดถึงอ่ะเหมือนว่าเขาจะเสียใจมากประโยคของฉันทำให้คุณวินมีสีหน้าครุ่นคิดแล้วมองหน้าฉัน ยอมรับเมื่อวานเห็นภาพนั้นฉันก็แอบสงสารน่ะ เธอไม่เหมือนพระพาย อาจจะมีส่วนคล้ายก็ตรงที่ดื้อไม่ยอมใคร แต่เธอไม่เหมือนพระพาย ฉันการันตีได้เลย เธอโดนมันหลอกแล้ว มันกำลังใช้สิ่งที่เรียกว่า ความน่าสงสารของเธอ จิตใจของเธอต้องแข็งกว่านี้ ให้นึกไปถึงตอนที่ฉันจีบเธอ ฉันก็ใช้ทุกทางเหมือนกัน แข็งให้เท่าตอนนั้น แววตากวนๆฉาบมาที่ฉัน ที่มองเหมือนจะบอกอะไร แต่ฉันไม่ได้สนใจจะมองหรอกนะ ฉันไม่เคยคิดถึงเขาสักนิดนึงอะ ตอนนั้นฉันก็ไม่ได้สนใจคุณ เอ้าเหรอ ไอ้ปิงปองพูดขึ้นมาทำเอาคนที่มองฉันอยู่ยิ้มออกมา ไอ้นี่แม่งชอบขายเพื่อนว่ะ มึงกับกูเลิกคบกันไปเลย2 นาที ฉันหันไปเหลือบตามองคุณวินที่ตอนนี้มองฉันเหมือนกัน 2,500,000แลกกับการทำงาน3 เดือน ถ้าเธอทำสำเร็จ ฉันยกหนี้ไปเลย มันจะหมดเวลาสำหรับเรา แต่ถ้าเธอทำไม่สำเร็จแล้วก็ เก็บกระเป๋ากลับไปทำงานอาบอบนวดที่เชียงใหม่ได้เลยแต่แกหัวงูเยอะนักแล คุณวินพูดขึ้นมาพร้อมกับส่งซองบางอย่างมาให้ฉัน แล้วคุณอยากให้ฉันทำอะไรต่อล่ะคะ ตอนนี้ฉันกลัวคือไอ้จิมมี่ ต่อให้มันจะงี่เง่า แต่ต้องยอมรับเลยมันเป็นคนเก่งที่โคตรพยายาม มันคงจะจับตาดูเธอตั้งแต่หัวจดเท้า ฉันจะให้มันเห็นเธออยู่กับฉันไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาดจำไว้ ไม่งั้นแผนของฉันจะล่มทั้งหมด เมื่อวานฉันเจอเขา เขามองฉันตลอดเวลาเลยเหมือนพยายามจะจับผิด เขาเรียกมันว่าอะไรนะปิงปอง ฉันหันไปถามปิงปองถึงสิ่งที่เขาพูด สังเกตพฤติกรรมมนุษย์ครับ ผมเนี่ยเกร็งไปหมดเลยเวลาถูกมองอ่ะ ปิงปองทำท่าขนลุก คุณวินเรียนจบที่เดียวกับมันมาครับ มันพยายามจะชนะคุณวินอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่เคยชนะ ทั้งเรื่องผลการเรียนหรือกิจกรรมใดๆ มันเนี่ยแค้นมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเห็นคุณวินกับคุณมิ้นไม่ได้ มันกัดเราไม่ปล่อยแน่ คุณตุลอธิบายถึงสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ แบบคุณวินที่ไม่ค่อยสนใจอะไรเนี่ยนะ จะเก่งขนาดนั้น เฮ้ย ไม่อยากเชื่อเลยอ่ะ อย่าดูถูกพวกหมาบ้านะ มันกัดไม่ปล่อย ถ้าเกิดปัญหาอะไรที่ยากให้ส่งปังปอนไปคุยกับมัน มันมีรสนิยมชอบหนุ่มหน้าหวาน คุณวินชี้ แต่อีนี่มันชื่อปิงปองค่ะ เมื่อไหร่จะเรียกถูกสักที เฮ้อคุณวิน ผมชื่อปิงปองครับ น้ำตาจะไหลแล้วนะ เฮ้ยแต่ผมชอบผู้หญิงอะ ก็ดีแล้ว จะได้ไม่มีใจให้มันไง เอาไว้ใช้ตอนที่มิ้นอยู่ในสถานการณ์ไม่ดี ส่วนเรื่องที่เหลือฉันจะจัดการให้ เสียงโทรศัพท์ของฉันทำให้ฉันต้องหยิบขึ้นมาดู มันเป็นสายของคนที่เราเพิ่งจะแยกกันเมื่อวาน คุณคิว calling คุณวินพยักหน้าให้ฉันรับสาย ฉันเลยต้องรับสายและเปิดลำโพง สายสนทนา ค่ะคุณคิว เมื่อฉันรับสายคุณตุลก็ไปตามหาปากกากับกระดาษ โอ้ยรู้ใจเจ้านายมากเลยนะเนี่ย ทำอะไรอยู่นะครับ ผมคิดว่าผมมีงานที่เหมาะกับคุณน่ะ เรามาคุยกันหน่อยได้ไหม ที่ไหนดีคะ ร้านกาแฟดีไหม คนเยอะดี <laughs> ดีเลย ผมกำลังคิดถึงรอยยิ้มคุณเลย ประโยคที่ทำเอาคนที่กำลังเขียนกระดาษในข้อความกระตุกแขนของฉันให้มานั่งตักเลย ยิ้มมากๆ คนจะหาว่าบ้านะคะ แต่คุณอยู่กับผมก็ไม่เห็นว่าคุณจะหุบยิ้มเลยนะ สงสัยคุณจะบ้าไปแล้ว อุ๊ย จีบเก่งอ่ะ ฉันมองกระดาษที่ตอนนี้มันว่างเปล่า แต่คนที่เป็นเจ้านายของฉันกลับกอดฉันที่นั่งตักเอาไว้ไม่ยอมปล่อย โอ้ยก็คุณคิวคุยสนุกนี่คะ เจอกันตอนไหนดีล่ะคะ งั้นตอนนี้เลย ผมไปรับที่คอนโดดีไหม จะมารับเหรอ แต่ตอนนี้คุณวินอยู่ที่นี่นี่ แล้วเขากำลังหอมหัวไหล่ของฉันหรือเปล่าอะ จะดีเหรอคะ ทำไมอะซ่อนใครเอาไว้หรือไง ไม่ใช่ค่ะ คอนโดฉันเก่าอะกลัวคุณรับไม่ได้อะงั้นฉันขอไปอาบน้ำแต่งตัว20 นาทีได้ไหมคะ ปิงปองไปด้วยนะ ฉันมองไปที่คนที่ชีโบชีเบว่าตัวเองจะไปด้วย งั้นเจอกันนะ อะค่ะ จบการสนทนา อะไรของคุณเนี่ย ยิ้มอะไรมากมายอ่อยหรือไง ไม่ต้องยิ้มเยอะก็ได้เข้าใจไหม แล้วคนที่กอดฉันอยู่ก็พูดแบบนั้นน่ะ กอดทำไม แล้วเนี่ยงานของเขาเองนะ ฉันก็ทำตามที่เขาสั่งนะ เลิกกอดได้แล้ว ฉันแค่ทำงานให้คุณน่ะ ฉันไม่กล้าจะบอกให้เขาปล่อยเพราะหัวหนักๆของเขาซบอยู่ที่แผ่นหลังของฉัน ความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไรกันนะ ระวังตัวนะ มีอะไรโทรหาฉัน เป็นห่วงอีกแล้ว อย่าใจอ่อนนะมิน ถ้าแกคบกับเขาแกจะตายเลยนะ ฉันรีบดึงมือของคุณวินออกแล้วลุกขึ้นไปเตรียมตัวตามนัด แต่กอดอุ่นจังเลย เฮ้ย ต้องไปอาบน้ำแล้วอะเสียดายไปก็เท่านั้น ท่องเอาไว้มินมันเป็นไปไม่ได้หรอก ด้านทาวิน หลังจากที่โดนมินไล่ออกมาจากห้องผมเองก็ไม่ปลอดภัย ถ้าจะออกไป มันจะเสี่ยงต่อการมาพบเจอ ผมว่าผมมาหาเธอที่นี่ไม่ได้แล้ว ถ้าเข้าออกจะต้องมีคนเห็นมันไม่ปลอดภัยต่อเธอด้วย เมื่อกี้ส่วนตัวหรืองานครับ งานสิวะ มันดูจริงจังมากเลยนะครับ มันดูจริงนะอาการเจ้านายอยากงอแงนะครับ ใช่ ตอนนี้มีอาการอยากจะเตะมึงด้วย ไปเลยไป ไปตามหาที่อยู่ของไอ้ยศมาให้กูเลย ผมเลือกกดลงลิฟต์ไปที่ชั้น2แล้วเดินออกทางบันไดหนีไฟ เพื่อให้คนที่มาหาเธอด้านหน้าจะได้ไม่เห็น แล้วถ้ามันรู้ที่อยู่เธอแล้ว ผมจะเจอกับเธอยังไง หรือผมควรจะเช่าเหมาทั้งชั้นที่เธออยู่เอาไว้ดีนะ จะได้ปลอดภัย ไม่มีใครเห็นด้วย เป็นความคิดที่ดีฮะ คิดแผนชั่วอะไรอยู่ครับ บอกผมด้วยนะ ไม่งั้นน่ะ ผมสนับสนุนไม่ทันนะ กูคิดว่าจะเตะมึงยังไงดีเนี่ย คนกำลังใช้ความคิดอย่าเพิ่งขัดได้ไหม ผมเข้ามานั่งในรถเพื่อใช้ความคิดเงียบๆแต่ตุนดันเสือกหลีตามองผมผ่านกระจกมองหลังผมเลยต้องถีบเบาะเข้าให้ มึงนี่แม่งไม่ทุบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยใช่ไหมะ คุณวินครับ นั่นรถตู้ของพวกมันหรือเปล่าอ่ะไอ้ตุนชี้ผมดูรถที่เลี้ยวเข้ามาจอดที่หน้าคอนโดของมิ้น มันมาก่อนเวลา แสดงว่ากำลังตื่นเต้น มันจะชอบมิ้นจริงๆเหรอ มันลืมน้องสาวผมได้จริงๆแล้วอย่างนั้นเหรอ เวลาแค่ ปีเดียวเองนะ กับคนที่มันกำลังจะแต่งงานด้วย ใช้เวลาลืมได้เลยเหรอ ผมมองดูมิ้นที่แต่งตัวด้วยชุดสีชมพูน่ารัก สดใสในแบบของเธอ ผมมองเธอกำลังจะขึ้นรถโดยมีผู้ชายอีกคนเปิดประตูรถให้ ผมเคยทำแบบนี้กับเธอ ตอนนี้มีคนอื่นมาทำแทนผมแล้ว ยีนั่นมันทำงานจริงเปล่าวะทำไมต้องยิ้มอะไรขนาดนั้นเนี่ย ตอนนี้ตาของคุณวินน่ะพองไหมครับอะไรของมึงอะ ก็ตามันร้อนยังไงล่ะครับเก็บไม่อยู่เลยนะขับตามไหม คำถามของไอ้ตุนนั้นทำให้ผมชั่งใจ ผมควรจะห่วงเธอไหมหรือไม่ต้อง วันนี้ผมต้องไปเจอไอ้ยศมันสักหน่อย แต่ถ้าผมไม่ตามไปแล้วเขาจีบกันติดล่ะ ก็ให้มันเป็นเรื่องของเธอก็แล้วกัน ผมเท้าคางมองรถที่กำลังขับออกไปไกล ไกลรถของผมไปเรื่อยๆแล้วรถของผมก็กำลังตามรถคันหน้าไปโดยที่ผมไม่ได้สั่งแต่ผมก็ยังให้ตุนมันทำตามใจ ตามไปเรื่อยๆตอนนี้เธออยู่กับผมก็ไม่ได้เห็นจะยิ้มอะไรแบบนี้ คนรอบตัวผมทำไมถึงได้ชอบไอ้คิวนักดูก็รู้แล้วว่ามันตอแหลบีบน้ำตาในคราบคนดี ผมยังจำวันที่มันมางานศพหลอกของพระพายได้ดี มันร้องไห้เหมือนจะตาย ทำไมวันนี้มันถึงเปลี่ยนใจจากน้องสาวผมง่ายจัง มันกำลังพาคุณมิ้นไปที่ร้านกาแฟจริงๆ เข้าไปในร้านเลยไหมครับ ไอ้ตุนถามผมทำให้ผมต้องหลุดออกมาจากความคิด ไม่ เราจะเสี่ยงให้ใครเห็นไม่ได้มึงนั่นแหละพากูมาทำไมผมถามไอ้ตุนขึ้นมาอย่างไม่พอใจผมสั่งให้มันไปตามหาที่อยู่ของไอ้ยศนั่นต่างหาก มันมีวิธีที่ผมจะรับรู้บทสนทนาก็เยอะจะโทรเข้าไปหาปังปอนก็ได้ แต่ผมไม่อยากให้เธอเสี่ยงอะไรเลย ถ้าจิมมี่มันจับได้ความระแวงนั้นจะอยู่กับเธอไปไม่จบสิ้น การที่ผมมาอยู่ตรงนี้ก็ไม่ควรแล้ว ผมควรจะไปได้แล้ว มั่นใจแล้วว่ามันไม่ได้พามิ้นไปที่แปลกๆตุน มึงติดต่อหาคนในโมเดลลิ่งพอใจบอกทีว่าทาวินติดต่อมาฉันจะหางานให้ยีนั่นทำทุกวัน จะได้มีเวลาเจอกันของยีนั่นกับไอคิวน้อยลง ใครไม่ดันวินดันใช่ไหมล่ะครับ เฮ้ยมันเอาอีกแล้วผมถีบเขาที่บอกของคนที่พูดมากผมต้องดันเพราะอยากได้เงินคืนต่างหากแล้ว อีนี่ทำเป็นรู้ดีนักถีบแม่งเลย ชอบชงให้คนอ่านเข้าใจผิดผมบอกกับเธอแล้วจะให้เธอทำงานใช้หนี้ก็แค่นั้นเองผมนั่งคิดถึงเรื่องราวสมัยก่อนตอนที่คิวมันตามจีบน้องสาวผมอยู่ มันเป็นคนที่ติดแฟนมากแล้วชอบทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสุดๆต้องเจอกันทุกวันซึ่งตัวผมเองแม้จะขัดขวางมันก็หาทางมาเจอน้องสาวผมอยู่ดีจริงๆแล้วมันเป็นคนแบบไหนกันแน่นะ อีกด้าน คนนี้เหรอครับที่คุณคิวจะฝากเล่น MV หน้าตาน่ารักดีนะครับ โอเค ได้ครับ พระเอกจะเป็นใครดี เพลงเป็นเพลงน่ารักน่ารักคนที่รักกันมากๆรักกันมานานแล้ว แล้วก็เถียงกันว่าใครรักใครมากกว่ากันล่ะครับ แล้วตอนจบก็มีจุ๊บกันทีนึงเบาๆน่ารักน่ารักใสๆนะครับ งานที่โดนบลีฟทำให้คิวมองหน้าหญิงสาวและยิ้มออกมาทำให้หญิงสาวต้องยิ้มตอบอย่างเลี่ยงไม่ได้ ต้องใช้คนที่เล่นละครเก่งไหมครับโปรดิวเซอร์อู ไม่ต้องก็ได้ครับ ยังไงงานนี้ก็เป็นของเราทั้งหมดเรากำหนดได้ครับ ขอแค่คุณคิวต้องการผมจัดให้ได้หมดเลย อูพยายามพูดประจบประแจงคิว จนรู้สึกน่าอึดอัดสำหรับมินตรา ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับ แต่ถ้าผมอยากเป็นพระเอกด้วยได้ไหม ผมคิดว่ามันน่าจะสนุกดี มันถ่ายแค่วันเดียวเองนี่ ใช่ไหม คิวถามถึงระยะเวลาการทำงานก่อนจะหันไปมองหน้าหญิงสาว ที่ทำหน้านิ่วคิ้วขมวด ครับ แค่วันเดียว อูตอบออกมาด้วยรอยยิ้มก่อนจะหันไปมองหญิงสาวที่ตอนนี้มีอาการอยากจะปฏิเสธงานมากกว่ารับงานนี้แน่ๆ คุณคิวคะ ขอคุยส่วนตัวได้ไหมคะ หญิงสาวลากแขนชายหนุ่มจากโต๊ะที่กำลังคุยธุระสำคัญ ไม่สนใจหน้าไหนทั้งนั้นว่าจะอธิบายอยู่ โดยมีปิงปองวิ่งตามมาไม่ห่าง แต่นอกจากคิวจะไม่โกรธแล้ว ยังหัวเราะกับสิ่งที่เธอทำอีกต่างหาก ใบหน้าบึ้งตึงยิ่งทำให้คิวนั้นหัวเราะดังขึ้นอีก <laughs> ลากผมมานอกร้านทำไมล่ะครับ นี่มันอะไรกันคะไหนบอกว่าแค่งานเล็กๆที่เหมาะกับฉันน่ะแต่งานนี้คุณเรียกมันมาให้ฉัน มันเป็นเหมือนฉันใช้เส้นด้ายมา คุณทำทำไมอ่ะ ผมจีบคุณไง ถามแปลกจัง เคยคิดบ้างไหมว่าผมจีบคุณอยู่นะ ถ่ายงานกับผม ผมเองก็อยากหาอะไรสนุกสนุกทำอ่ะ คุณเองเคยถ่าย MV มาแล้ว แต่ผมไม่เคย แล้วผมอยากทำ มาถ่ายเป็นเพื่อนผมหน่อยนะ รอยยิ้มของคิวทำให้มินตราปฏิเสธไม่ได้ แม้ตอนนี้จะยังไม่ได้ปรึกษากับเจ้านายตัวจริงของเธอ แต่สายตาที่มองเธอมันกลับทำให้เธอปฏิเสธไม่ได้เลย ฉันเนี่ยคนจีบเยอะนะ แค่นี้ฉันไม่ใจอ่อนหรอก คนที่จีบคุณทาวินหรือเปล่า คำถามนี้ทำเอาหญิงสาวถึงกับหน้าซีดทำอะไรไม่ถูกไปเลย แต่คนที่พูดกลับยิ้มแฉ่งจนน่ากลัว มีอีกค่ะ เยอะเลยล่ะ สีหน้าเจือนๆของหญิงสาวทำให้คิวก้มลงกระซิบข้างหูเธอเบาๆ ทำงานของเขา แต่ไม่ทำงานของผมแบบเนี้ยไม่ยุติธรรมนะ สงสัยฉันจะต้องพิจารณาผู้ชายที่มาจีบแล้วล่ะค่ะ คนหนึ่งก็ข่มขู่อีกคนก็งองแง ในบรรดาคนที่มาจีบไม่มีใครสู้ปิงปองได้สักคน ฉันไม่ได้ชอบคนรวย ไม่ได้ชอบคนมีอำนาจ แต่ฉันชอบผู้ชายที่อยู่กับฉันทุกที่ เพราะถ้าฉันรักใคร ฉันไม่มีวันเปลี่ยนใจอะค่ะ ไปปิงปองเรากลับกันอ้อ งานนี้ฉันรับก็ได้ค่ะ เพื่อความยุติธรรม ฝากตัวด้วยนะคะ มินตาจูงมือปิงปองเดินจากคิวไป แม้ชายหนุ่มจะมองตามเธอแค่ไหน เธอก็ไม่หันกลับมามองแม้แต่นิดเดียว บอสครับ ฉันชอบผู้หญิงคนนั้น แต่ฉันเกลียดไอ้ผู้จัดการนั่น แกชอบไม่ใช่เหรอฟลาเวอร์บอย จัดการมันทีสิ อย่าให้มันมายุ่งกับมินตา ฉันจะทำลายทุกอย่างที่คิดจะมาแย่งกับฉัน หรือแข่งกับฉัน ไอ้ทาวินมันใช้อะไรข่มขู่มินตรา แกไปสืบมาทีสิ จากผู้จัดการส่วนตัวคนนั้น ครับ แต่เขาไม่น่าจะชอบแบบผมนะ จิมมี่คลี่ยิ้ม มองชายหนุ่มที่เดินจูงมือไปกับสาว ที่เจ้านายของเขานั้นหมายปอง แกรู้นี่ มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะ ครับบอส แล้วเรื่องไอ้ทาวินที่คุณบีมบอกล่ะครับ จิมมี่ถามถึงผู้ชายอีกคนที่จะตัดทิ้งไม่ได้ มันตามจีบน้องสาวฉันอยู่ มันคงไม่ได้จริงจังหรอกมั้ง กับมินตรา ที่บ้านมันมีฮาเลมด้วยนะ มันก็แค่ผู้ชายธรรมดาที่หลีไปทั่ว คิวคิดถึงอดีตพี่แฟนที่ไม่คิดจะทำอะไรเลย นอกจากกีดกันเขากับจีบผู้หญิงไปทั่ว กระผมคิดว่าบอสประเมินผู้ชายคนนี้ต่ำไป ผู้ชายคนนี้น่ากลัวกว่าที่บอสคิด ผมเคยเจอมาแล้ว อีกด้าน ในคืนที่จันทร์อับแสงเงามืดมิดติดตามชายวัยกลางคนที่กำลังจะเดินออกจากรถ พร้อมกับลูกสาวตัวน้อย ภาพครอบครัวสุขสันต์ที่แสนจะอบอุ่น แต่เพียงภรรยาเดินออกมารอยยิ้มของเขาก็หายไป หนูจ้า หนูไปรอพ่อข้างบนก่อนนะ ค่ะพ่อ เพียงลูกสาวรับสายตาคนเป็นภรรยาก็เปิดประเด็นบทสนทนาทันที เสียงที่แผดออกมาพร้อมกับน้ำตาทำให้คนเป็นสามีไม่อยากฟังและเดินหนี มึงจะไปไหน มึงมีผู้หญิงคนอื่นอีกแล้ว ไอ้ชั่ว มึงจะทำให้กูตรอมใจจะตายเลยใช่ไหม อย่าซะ กูจะเอาลูกไปจากผู้ชายเร็วๆอย่างมึง คนเป็นภรรยาเดินมาทุบตีคนเป็นสามี จนสามีทนไม่ไหวเหวี่ยงหญิงสาวลงไปกับพื้น แล้วตามไปเตะอย่างแรง จนร่างของหญิงสาวนั้นต้องหมอบลงไปกับพื้น น้ำหน้าอย่างมึงอะนะ ไม่มีกูมึงก็ตาย มีปัญญาหาเงินเลี้ยงลูกเหรอ ไม่มีสินะ เพราะคนอย่างมึงมันโง่จำใส่หัวของมึงไว้ ถ้ายังไม่อยากอดตายก็อย่าเสือกมาหาเรื่องกู ชายหนุ่มเดินเข้าไปในบ้าน ทิ้งหญิงสาวให้ร้องไห้อยู่ที่พื้น การกระทำทุกอย่างในสายตาของยมทูตที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืด รอยยิ้มที่คลี่ออกทำให้คนที่ยืนอยู่ข้างๆกุมขมับ เฮ้ย ยิ้มทีไร ผมลำบากใจทุกทีเลย ตุนเอ่ยพูดกับคนเป็นเจ้านาย ตามดูมัน ตามดูความสัมพันธ์ของมันกับเมีย ว่าร้ายแรงแค่ไหน กูจะเป็นเทพารักษ์ที่ยื่นทางเลือกให้เมียมันเอง ว่าจะเอาขวานหรือเอาปืน เงามืดจากไป เหลือทิ้งไว้แต่เสียงร้องไห้ของหญิงสาวที่เจ็บทั้งกายและใจ โปรดติดตามตอนต่อไป เอ้ย ทำไมอ่านตอนนี้ แล้วแพ็คเขินก็ไม่รู้แล้วค่ะ รู้สึกว่าตัวเองสวย แล้วก็มีคนมารุมรักน่ะ อยากถูกลุมจีบแบบนี้บ้างจัง สุดท้ายนี้แล้วคุณผู้ฟังคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เมบุ๊กมาร์เก็ตหรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะ